พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Monster Hunter Puzzles ก็ตามชื่อเกมเป๊ะเลยครับ เป็นเกมแนว Puzzle จาก Monster Hunter ภาคใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ โดยในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นน้องแมวเหมียวไปกอบกู้หมู่บ้านที่เพิ่งโดนลาทารอสถล่มไป พอเราช่วยเหลือได้แล้วนะครับ หมู่บ้านก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ และสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเราสามารถตกแต่งดีไซน์ได้ด้วยนะ แต่มันได้แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ เอาล่ะก่อนเราจะไปเล่นนะครับเขามีให้เราดีไซน์แมวด้วยนะครับผมจะเปลี่ยนตาเปลี่ยนชุดนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยทำได้นะครับ สร้างตัวเสร็จยังไม่ทันไรเลยครับลาทารอสมาถล่มหมู่บ้านซะอย่างนั้นครับ และนี่ก็คือ fight ที่ 2 ของเราครับ fight แรกมันเป็นระบบสอนการเล่นนะโอเคอะดู Objective ก่อนเขาให้ทำอะไรบ้าง ให้ทำลายหญ้า 20 ไข่ 15 ส่วนบล็อกอันนี้ก็คือต้องทำลายอะไรก็ได้ใกล้ๆบล็อกเนาะโอเค เอานี่เลยละกัน ทำลาย 5 อันครับผมได้ถังระเบิดมาก็ระเบิดไปเลยละกัน อุ้ยลาทารอสมันมีส่วนด้วย มันเผา item เราไปครับ เวรกรรมสุดๆ ไม่เป็นไร ระเบิดต่อได้เลยไหมเนี่ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี ทำลายตรงนี้ดีกว่าครับ เอา objective ของเราก่อน โอเคเอ้ยอันนี้มี missile ด้วย แล้วมีบูมเมอแรงด้วย ลองใช้บูมเมอแรงดูก่อน อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้า missile มันก็จะโจมตีแนวตั้งหรือแนวนอนก็แล้วแต่มันเนาะเฮ้ยมีคุยด้วยคุยเป่าเลย เป็นไงทำลายเนื้อไปเยอะเลยครับผมโอเคผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงลาทารอสก็ลาทารอสเถอะ แต่ยังไม่จบนะเขาจะมีการคำนวณคะแนนโบนัสให้นะครับจังหวะนี้ไม่ต้องทำอะไรดูอย่างเดียวครับผม พอไล่ลาทารอสไปได้แล้วก็ต้องช่วยกันบูรณะหมู่บ้านกันนิดนึงครับโอเคปัดกวาดกวาดกวาดเช็ดถูเรียบร้อยดูเหมือนใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาล่ะเราก็ทำการสร้างสิ่งก่อสร้างต่อครับคือเราดีไซน์ได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะไม่สามารถที่จะแบบกำหนดได้อิสระเอาอันไหนดีอะ ผมชอบอันนี้สุดแฮะก็เอาอันนี้ละกันไปวางพื้น สวยงามน่ารักเอาเรื่องครับผมโอเคต่อไปเราจะต้องไปลุย quest ต่อแล้วนะครับคือเราจะต้องไปหาของมาก็คือลูกโอ๊กใช่ป่ะเนี่ยแหละเราต้องใช้ลูกโอ๊กเนี่ยแหละครับในการจ้างพวกแมวมาทำงาน เดี๋ยวผมเล่นด่านหลังๆให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับด่านแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารครับอันนี้ผมเล่นมาประมาณสัก20 ด่านนั่นแหละครับด้านหลังมันจะเป็นทรายครับต้องทำลายก่อนแล้วมันจะมีเหมือนฟอสซิลออกมานะครับโอเคอ่ะแล้วก็อันนี้ได้แตรเนาะแตรสีขาวก็คือทำลายพวกไข่ใช่ไหม แต่ว่าผมทำลายตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็จะได้ระเบิดบึ้มด้วยแล้วก็ตุ๊กตานี่คือจะต้องทำให้มันร่วงลงมาด้านล่างสุดให้ได้นะครับแล้วก็ที่เมื่อกี้มันขึ้นมาคือต้องทำ combo ให้ได้เยอะๆเดี๋ยวเราจะได้รับโบนัสเพิ่มด้วย พยายามทำลายให้น้องแมวลงมาด้านล่างด้วยก็แล้วกัน โอเคค่อยๆไหลลงมาละ เหลืออีกกี่ตัวเหลือ2โอ้ตัวนี้ยังไม่ไหลลงมาเลยเป็นกรรม มันดันติดไอ้นี่อยู่ไอ้นี่ก็จริงๆมันเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการไปคราฟของได้ในอนาคตนะครับก็ค่อยๆทำลายมันไป เอาไงดีวะเนี่ยระเบิดไปเลยแล้วกัน Refresh ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้คือต้องเอาไอ้นี่ออกมาให้ได้ ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวต้องทำลาย ไอ้พวกนี้ไปก่อน โอเคใกล้ได้ละใกล้ได้ละ นี่ไงนี่ไงไอ้นี่มาปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ต้องรอให้น้องคนนี้มันไหลลงมาไงระเบิดไป ไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้เป็นสีขาวทำลายไข่ทั้งหมดทางหน้าจอทำลายไปเลยแล้วกัน โอเค ได้ฟอสซิลมาครบยังไม่ครบนะเวรกรรมเลื่อนได้อีก3รอบผมลืมดู <laughs> เพลินไปหน่อยนี่ทำลายนี้ได้แมวอันนี้แหละ ได้อีก2รอบเท่านั้นนะครับก็มีฟอสซิลอยู่2ฝั่งโหยากแล้วอะอาจจะต้องใช้ item ช่วย งั้นเดี๋ยวผมทำลายนี่ก่อน ได้ฟอสซิลอีกหนึ่งละ ทีนี้ก็เดี๋ยวใช้ item ทำลายเป็นอันนี้แล้วกันครับมันสามารถขุดช่องไหนก็ได้ก็เป็นขุดช่องนี้แล้วกันไป ทีเยอะนิดนึงนะครับแต่เราแตะอีกทีนึงเพื่อที่จะเร่งความเร็วได้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือต้องทำลายเจ้านี่ออกไปให้ได้นะครับซึ่งดูจากทรงแล้วก็ไม่มีทางทำลายได้ใช่ไหมยกเว้นใช้อันนี้ไปเลยโอเคทำไปเล่นไปนี่คือด่านหลังๆนะมันก็จะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆด้วย ส่วนโบนัสที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันต้องทำ10 combo ขึ้นไปครับแล้วเวลามันจะหยุดแบบนี้หลังจากนั้นเราสามารถเลื่อนได้เลยนะครับโดยที่มันจะไม่มีการทำลายอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็จังหวะนี้นะครับอยากจะทำลายตรงไหนบล็อกไหนเนี่ยคิดให้ดีก่อนเลื่อนนะพอดีนี้ผมไม่ค่อยได้คิดไงอยากจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูเร็วๆก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับอันนี้จำไว้นะทำเกิน10 combo ได้เมื่อไหร่นะครับคิดให้ดีก่อนที่จะเลื่อนเนาะ เอาล่ะคราวนี้เรากลับมาสร้างเมืองดีกว่าครับผมไปเล่นผ่านด่านมาจนมี10ลูกเลยอะโอเคดูซิอันแรกทำอะไรอ้าว restaurant ครับทำร้านอาหารนั่นเองอันนี้ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับใครอยากจะดูเนื้อเรื่องก็เต็มที่อันนี้เขามีให้เราเลือก2แบบเอาแบบไหนดีอะ แบบบ้านแมวแล้วกัน ดูซิว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพสเก็ตไง ยังไม่เสร็จนะครับผมต้องทำต่อนี่ไงดีนะผมไปผ่านมาหลายๆด่านแล้วค่อยเล่นทีเดียว ด้านหลัง ไม่ชอบสักอันเลยอะ <laughs> เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคดูดีขึ้น อันต่อไปเขาให้ไปคุยกับคนชื่อเซานะฮะซึ่งมันไม่ได้มีแค่การสร้างอย่างเดียวเนี่ย quest คุยก็ต้องเสียลูกโอ๊กไม่เป็นไรครับโชคดีที่หามาเยอะครับงั้นก็ สร้างไปอีกหนึ่งอันตรงนี้คืออะไร ได้หม้อมาเรียบร้อยแล้วครับอันเบอร์เริ่มเลยแล้วตรงนี้ล่ะ อันนี้สร้างครัวครับผม เอาแบบไหนดี เอาแบบหูแมวเหมือนกันไหมเพราะว่าเมื่อกี้ก็หูแมวเนาะเอาหูแมวไปด้วยกันเลยแต่จริงๆผมชอบอันกลางมากกว่า โอเค ต่อไป อันนี้เป็นโต๊ะนะครับ เลือกแบบไหนดีเอ่ย แบบแรกแล้วกัน น้องอันเบลเลอร์เลยเล่นไปก็หิวไปดูดินี่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่หมดยังมีอีกฝั่งนี้ สร้างโต๊ะเพิ่มครับ อันนี้เป็นโต๊ะขนมหวานแต่ว่ามีเทมปุระด้วย <laughs> เอาไหนดีเอาอันนี้แล้วกันเป็นขนมหวานเนาะ เมื่อกี้มีเนื้อและอันนี้ขนมหวานหน่อย โอเค เอาล่ะต้องคุยอีกใช่ไหมกับซอลนะฮะคุยไปคุยไปข้ามเลยขี้เกียจอ่าน แล้วผมจะบอกว่าคุยตั้ง 2-3 quest นะกว่าจะมาถึงอันเนี้ยโอเคอ่ะน่าจะ complete ได้แล้วครับที่เราดีไซน์ไว้ตั้งแต่แรก เป็นร้านอาหารหูแมวนั่นเองอ๋อ ดูดีมากๆครับดูดีมากๆแต่ quest ยังไม่เสร็จเนาะดูซิให้ไปทำอะไรต่อให้เปิดร้านอาหารเยี่ยมไปเลยครับผมโอ้ มีพวกแมวจากเกาะอื่นมาแวะที่เกาะเราแล้วก็ทานอาหารกันอย่างอร่อยครับผมหลังจากนั้นน้องแมวที่เราไปช่วยตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็ให้รางวัลตอบแทนมาด้วยนะครับเล่นได้เลยรัวๆ15 นาทีหัวใจไม่มีหมด และหลังจากนี้คือของจริงครับเมื่อกี้แค่หมู่บ้านเดียวครับคราวนี้มีอีกเป็น10ยังต้องเข้าไปช่วยเหลือแมวกันอีกเยอะ โอเคผมก็ไปเล่นมาอีกจนได้ลูกโอ๊กอีก11 อันแล้วนะครับก็เราลองซ่อมแซมที่นี่ดูครับว่าจะซ่อมได้ไหมครับน่าจะได้นะเพราะว่าอันหนึ่ง 13% นะครับ โอเคสร้างอะไรเอ่ยอ่ะปูพื้นก่อนปูพื้นก่อน ให้เป็นธีมเดียวกันดีไหม หรือว่าพื้นหญ้าดี พื้นหญ้าดูแล้วกันครับเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันต้องใช้ของด้วยของพวกนี้ก็ได้จากการที่เราผ่านด่านนั่นแหละครับโอ้เอาไงดีงั้นก็ต้องเอาอันนี้สิเนาะ ไถพื้นไป โอเคอันต่อไปทำอะไรจ๊ะ ใส่ร้านค้าเข้าไปครับผมอยากได้ร้านค้าแบบไหนล่ะอ๋อขายดอกไม้น่ะเหรอโอเคอ่ะ skip ไปเลยละกันมีแบบให้เลือกไหมมี <laughs> เอาอันนี้ละกันเป็นรถเข็นนะฮะดูน่าจะดีกว่าดำเนินการสร้างได้ครับผม ยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าต้องทำข้างล่างให้ครบ 100% ก่อนอ่ะอันต่อไป ให้ใส่ดอกไม้เข้าไปครับ ไม่มีให้เลือกเนาะกดปุ๊บเสร็จปั๊บอันนี้ล่ะเหมือนกัน แต่คราวนี้เลือกได้ครับสีอะไรดี อันนี้ดีกว่าดูหลากหลายดีแต่ว่าโอ้โหดอกทานตะวันต้องใช้กระดูกเหรอ ดอกทานตะวันแล้วกัน ไอ้ที่มันให้ใช้ของอะลองใช้ไปก่อน ดีไซน์ไม่ชอบไม่เป็นไรครับอุ๊ยแต่น้องเขาชอบเหรอ เพราะว่ามันใช้ของด้วยแหละน้องเลยอาจจะชอบ ถ้าเป็นของฟรีน้องอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อผ้าครับมีอะไรให้เลือกอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะไม่มีครับเป็นแค่การพูดคุยเฉยๆครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ดูสิหน้าตาเป็นยังไง เป็นรถเข็นเนาะนี่ดูดีดูดีดูใช้ได้เลยครับ สวยงามโอเค ช่วยไปได้อีกหนึ่งคนนะครับเอ้ยต้องใช้อีก2อันเพื่อเปิดร้านค้าด้วย ก็คือต้องใช้ลูกโอ๊ก10 อันนะฮะในการเปิดร้านดอกไม้ครับ และคราวนี้เป็นไง พวกแก๊งแมวมาทางบอลลูนเลยครับ กระโดดล่มลงมาอย่างกับพับจีเพื่อซื้อดอกไม้ โอ้โห เล่นใหญ่เอาเรื่องเลยจริงๆเชียวครับเกมนี้ และแล้วก็ได้รับของมาอีก1อันนะครับทำให้เล่นได้เพลินๆอีก15 นาทีติดต่อเนื่องโอ้โห แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่พอใจเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ ดูด้านขวาบนมันจะมีคำสั่งเปลี่ยนอยู่เห็นไหมเพื่อแบบในอนาคตเราแบบมีของมากพอแล้วค่อยมาเปลี่ยนให้มันสวยงามขึ้นอะไรแบบนี้ก็ทำได้ ท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะเกมนี้ก็เล่นแบบนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆเพื่อทำการบูรณะเกาะแมวนั่นเองครับแต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นอย่างอื่นด้วยเนาะอย่างเช่นด้านซ้ายบนที่เป็นรูปของเราอะจำแมวที่เราสร้างได้ไหมตรงนี้มันก็คือการเปลี่ยนพวก costume ต่างๆนั่นเองครับแต่ว่า costume บางอย่างอะเราต้องไปล่ามาก่อนนะก็คือไปเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวก็ได้มานะครับอาจจะต้องเล่นเยอะหน่อยเท่านั้นเองเนาะแล้วก็เปลี่ยนได้หลายส่วนมากเลยครับดูดิหางแขนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ส่วนอันนี้ก็คือที่เราสร้างตัวละครเนาะเปลี่ยนได้ด้วยเผื่อไม่ชอบลายนะนี่เป็นไง ถือดาบด้วยยังโหดแล้วเสื้อผ้าล่ะ เสื้อผ้าก็มีรูปแบบใหม่ๆแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตาเนาะตายังไม่มีอันใหม่เนาะ ส่วนคนที่อยากได้ของฟรีเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการชวนเพื่อนมาก่อนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดที่เมนูนะครับแล้วไปที่ระบบ Friends นะครับมันจะมีอันนี้ครับเป็นรหัสชวนเพื่อนอยู่นะครับอันนี้แหละ Copy แล้วก็เอาไปให้เพื่อนกรอกได้นะครับอ้าวแล้วไปกรอกที่ไหนโอเคเดี๋ยวพาไปดูให้กลับไปที่หน้าจอแรกสุดก่อนนะครับคือ Return to Title ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนเห็นคำสั่ง enter code ไหมครับนี่แหละครับเราจะต้องเอาโค้ดของเพื่อนมากรอกภายในเวลา 72 ชั่วโมงตั้งแต่ท่านผู้ชมเริ่มดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นนะครับจะได้รับของรางวัลไปแบบอื้อซ่าเลยส่วนคนที่ไม่มี item code จากเพื่อนก็เอาของผมไปกรอกก็ได้นะครับและเกมเนี่ยมันมีระบบเพื่อนอยู่ด้วยนะให้กลับเข้าไปที่เดิมเลยแล้วดูด้านซ้ายเมนูที่3เนี่ยมันจะมี ID อยู่เห็นไหมครับแล้วก็เอาไปแลกกับเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนกรอกเนาะค้นหาอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วก็ไปรับจนกว่าจะได้เป็นเพื่อนกันจริงๆนะครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันจริงๆก็จะอยู่ที่เมนูแรกเนาะซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่ามีเพื่อนแล้วจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่ามันไม่มี add ขาจรไงก็เลย test ให้ดูไม่ได้เอาไป test กันเองแล้วกันนะถ้าส่งหัวใจหากันได้จะดีมากเลยอะเพราะว่ามันมีพลังงานใช่ไหมครับนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านไปในแต่ละด่านแล้วอะช่วยคนอื่นได้แล้วเนี่ยมันจะได้หัวใจแบบเล่นได้ไม่จำกัดด่านมาภายใน15นาทีอันนี้ก็ไปรีบเล่นหน่อยกันแล้วกันเนาะโอเคอะก็เดี๋ยวก่อนจากลากันไปเราไปดู setting กันบ้างดีกว่าด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะ ที่น่าสนใจก็จะมีกล่องของขวัญครับเผื่อบางทีเขาแจกของอะไรเงี้ยนะก็สามารถมารับได้นะครับแล้วก็ setting การตั้งค่าเกมนี้ไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรพิสดารเลยกราฟิกอะไรก็ไม่มีมีแค่เรื่องของแบบไม่อยากให้หน้าจอสั่นอะไรเงี้ยทำได้นะครับอยากจะประหยัดพลังงานกว่านี้ก็ทำได้นะครับหรือภาษาก็เปลี่ยนได้แต่มันไม่มีภาษาไทยเท่านั้นเองครับมีแค่อังกฤษกับญี่ปุ่นเนาะ ส่วนการเซฟ ID ย้ายไปเล่นเครื่องอื่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ Save Progress นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กดตัวนี้แหละ Generate Transfer Code รอแป๊บหนึ่งมันก็จะดีดมาให้ทั้ง ID และ Password เลย ก็ Copy ไว้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องใช้ทั้งคู่ พอเราย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะกดเสร็จปั๊บมันจะมีคำสั่ง Data Transfer เห็นไหมครับ นั่นแหละเราก็ใส่ตัวของ ID กับ Password ที่เราจดไว้เมื่อกี้ แล้วกด Confirm แค่นี้เองครับ เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการย้ายเครื่อง